สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ การส่องโต๊ะคอมคนไทยนะครับ วันนี้อยู่กันใน อี พี ที่ที่เท่าไหร่วะหกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปบุกโต๊ะคอมของนักสร้างสรรค์นะครับจากทางบ้านถึง สาม คนด้วยกัน แต่ละท่านนะครับก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับสายการทำงานกราฟิก สายมินิมอลแล้วก็สาย gaming สุดเท่นะ บอกได้เลยว่าใครที่กำลังหาไอเดียแต่งโต๊ะคอมเนี่ยไม่ควรพลาดเลย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ ท่านแรกนะครับมาจากคุณม่อนนะครับหรือเรียกว่าพี่ม่อนก็ได้นะครับที่เป็นทั้ง graphic designer แล้วก็ยูทูบเบอร์การใช้งานหลักๆนะครับก็จะมีการเล่นเกมตัดวิดีโอทำงานเกี่ยวกับกราฟิกนะครับซึ่งที่ผมเห็นในรูปของพี่เขานะครับห้องเนี้ยจะถูกสร้างขึ้นมาเองทีละขั้นตอนเลยนะตั้งแต่เริ่มวางโครงไปจนถึงการจัดวางของต่างๆในห้องเลยนะครับดูมีความสุขแล้วก็สนุกที่ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าให้ผมพูดแบบไม่อวยเลยนะครับสิ่งแรกที่เตะตาผมทันทีที่เห็นเลยก็คือโทนสีแล้วก็บรรยากาศโต๊ะเนี่ยคุมโทนด้วยสีแดงดำได้อย่างลงตัวเลยนะแสงไฟ อาร์ จี บี จากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถูกปรับให้เข้ากับโทนห้องได้อย่างกลมกลืนทำให้ได้ feeling เหมือนอยู่ในสตูดิโอ gaming อะไรแบบนี้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับผนังห้องเนี่ยก็ยังใช้เป็นไม้ระแนงและก็ยังช่วยเพิ่มความอบอุ่นแล้วก็ความเป็นธรรมชาติให้กับบรรยากาศโดยรวมเนี่ยเป็นอย่างดีนะ ผมชอบมากเลยที่พี่เขาใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆแล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะครับอย่างที่เห็นก็คือมีชั้นวางจอที่นอกจากจะช่วยยกจอให้ได้อยู่ในระดับสายตาแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่สำหรับวางบอร์ดจดบันทึกนะแล้วก็นาฬิกาเล็กๆสำหรับดูเวลาแล้วก็จดไอเดียต่างๆได้อีกด้วยซึ่งนี่เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจัดระเบียบพื้นที่ของโต๊ะนะ โต๊ะทำงานนะครับมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณแปดสิบเซนติเมตรให้พื้นที่กว้างขวางแล้วก็ดูไม่แน่นจนเกินไปเก้าอี้นะครับก็จะใช้เป็นของ MUSSO Aeolus Series ที่ช่วยรับรองสรีระได้ดีเวลานั่งทำงานหรือว่าเล่นเกมนานๆนะครับ เรามาดูอุปกรณ์หลักกันบ้างนะครับหัวใจสำคัญของโต๊ะนี้เลยก็คือจอภาพที่จัดเรียงมาได้อย่างมีเอกลักษณ์ จอหลักนะครับพี่เขาจะใช้จอเป็นจอของ เอ็ม เอส ไอ Curved Ultra Wide ขนาดอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้ว เป็นจอ สอง เค หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการทำงาน graphic design หรือว่าการตัดต่อวิดีโอมากๆนะ เพราะว่าตัวจอเนี่ยมีพื้นที่การทำงานที่กว้างมาก ช่วยให้เปิดโปรแกรมได้พร้อมกันหลายหน้าจอ ไม่ว่าจะเล่นเกมให้เต็มตาแบบได้ feeling สุดๆ อะไรเงี้ย สามารถทำได้นะ จอรองนะครับจะเป็นจอ Samsung OLED Curve เหมือนกันนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วซึ่งจะถูกติดตั้งเป็นแนวตั้งเอาไว้นะครับ เหมาะสำหรับการดูพวกโซเชียลมีเดียอ่านแชทหรือว่าหน้าจอเสริมเวลา stream เกม หรือ Discord อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับก็คือจอ Expose ขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับที่ติดตั้งไว้ด้านบนนะครับซึ่งถ้าเรามองอ่ะจะไม่เห็นว่าตัวจอเนี้ยติดอยู่กับอะไรนะครับซึ่งพี่เขาบอกว่าเขาใช้ตัวแคปหนีบก้ามปูครับแล้วก็ยึดติดกับที่ติด iPad เป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับเกิดประโยชน์สุดๆนะ นอกจากนี้นะครับอุปกรณ์ที่เห็นเด่นๆบนโต๊ะเลยก็คือตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะเป็นของ Gravastar ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเลยนะครับตัวเมาส์เนี่ยจะเป็น Gravastar เอ็ม ทู ส่วนคีย์บอร์ดนะครับจะเป็น Gravastar เค วัน นะครับที่มีดีไซน์ล้ำแล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ที่เข้ากับธีมของโต๊ะได้อย่างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเป็นเมาส์สำรองอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Attack Shark อาร์ สาม อีกหนึ่งตัวและแผ่นรองเมาส์นะครับที่ดูนุ่มนวลสบายตาผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผ้าสักหลาดนะครับซึ่งช่วยเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นให้กับโต๊ะได้อย่างดีขั้นเลย มาที่เรื่องเสียงกันบ้างนะครับระบบเสียงนี่ก็คือลำโพง CREATIVE PEBBLE PRO นะครับที่พิเศษที่สุดก็คือพี่ม่อนเขาบอกว่าเขาทำสีให้เป็นสีขาวเองนะซึ่งตัวลำโพงตัวเนี้ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นลำโพงสีดำพี่เขาก็เลยทำให้มันเป็นสีขาวขึ้นมาแล้วก็สีดำเนี่ยมันตัดกันแล้วเข้ากับโต๊ะได้มากๆนะครับพอทำออกมาแล้วเนี่ยสีของลำโพงอ่ะมันเข้ากับสีของโต๊ะได้ได้ดีมากขึ้นเลยส่วนเรื่องของแสงสว่างก็จะมีเป็น Xiaomi Monitor LightBar ที่ช่วยลดอาการล้าของสายตาแล้วก็มีไฟสตูดิโอสองดวงที่ติดอยู่บนคานสตูดิโอเช่นกันนะครับซึ่งนอกจากจะช่วยให้สว่างเวลาถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มความโปรให้กับมุมการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องของไมค์นะครับพี่เขาก็จะจัดใช้ไมโครโฟนของ Rode เอ็กซ์ ดี เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมแล้วก็ยังมีขาตั้งที่ดูแข็งแรงทนทานมากๆส่วนของ Stream Deck นะครับก็จะใช้เป็นตัวของ Elgato ก็เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้การทำงานหรือว่าการสตรีมเนี่ยสะดวกมากขึ้นเลยเนาะ ก็บนผนังก็ยังมีแผ่น pegboard สำหรับแขวนหูฟังแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอย่างเป็นระเบียบเลยนะแล้วก็มีชั้นวางโครงเหล็กที่อยู่ด้านหลังที่จัดวางของสะสมไว้อย่างลงตัว รวมถึงป้ายไฟ Demon Bowler ใช่หรือเปล่าผมอ่านถูกหรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะพี่ ก็จะเป็นชื่อช่อง YouTube ของพี่เขานะครับถ้าใครอยากติดตามผลงานของพี่เขาสามารถไปดูได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกับช่อง Demon Bowler นะครับ สุดท้ายนะครับพี่ม่อนเขาบอกมาว่าห้องของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยเหมือนคนอื่นของคนอื่นเขานะแต่จากที่ผมเห็นแล้วก็ดูรายละเอียดทั้งหมดมาเนี่ยผมต้องขอค้านเรื่องนี้เลยพี่โต๊ะนี้นะครับมีมีทุกอย่างที่ตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำงานกราฟิกตัดต่อเล่นเกมแล้วก็การสตรีมมิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบมีเอกลักษณ์แล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตัวของตัวเองได้ดีมากเลยนะครับผมว่านี่คือตัวอย่างที่ดีในการจัดโต๊ะคอมที่ไม่ได้แค่สวยแต่ยังใช้งานได้จริงแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ม่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามพี่ม่อนนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ Youtube ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ เซตนี้นะครับเราได้ภาพสวยๆมาจากคุณ พี วาย โพธิบูลหรือว่าเรียกว่าคุณแม็กนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณแม็กเนี่ยก็ทำงานเป็นช่างภาพให้กับโรงเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ใช้มุมเนี้ยเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่ผ่อนคลายสำหรับดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมเบาๆนะ โดยคอนเซปต์หลักที่คุณแม็กตั้งใจไว้ก็คือการจัดให้สบายตาแล้วก็สะอาดที่สุด ซึ่งจากภาพที่เห็นเนี่ยบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในโต๊ะของคุณแม็กเลยก็คือความเรียบง่ายและก็โทนสีที่อบอุ่น การเลือกใช้โต๊ะไม้สีอ่อนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับ เข้ากันได้ดีกับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่เป็นสีขาวเลยนะ ทำให้บรรยากาศเนี่ยดูโล่งโปร่งแล้วก็สบายตามากๆ นอกจากนี้นะครับ การใช้แผ่นรองเมาส์สีขาวดำก็ช่วยเพิ่มลูกเล่นให้กับโต๊ะได้โดยที่ไม่ทำให้โต๊ะดูรกเลยนะ โต๊ะนี้นะครับมีการจัดพื้นที่ได้อย่างสวยงามนะครับ โดยเฉพาะชั้นวางจอที่ช่วยยกจอทั้งสองจอขึ้น ทำให้มีพื้นที่ด้านล่างสำหรับการวางของใช้ต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบ เช่นลำโพง เจ บี แอล Flip สาม หนังสือ นาฬิกาดิจิตอล แล้วก็โมเดลรถคันเล็กๆนะครับ ที่ดูแล้วน่ารักมากๆ นอกจากนี้นะครับยังมีการใช้งานแขนจับจอที่ทำให้สามารถปรับตำแหน่งจอได้อย่างต้องการแล้วก็ช่วยประหยัดพื้นที่บนโต๊ะได้เยอะมากๆนะครับ มาดูที่อุปกรณ์หลักกันบ้างนะครับสำหรับจอหลักนะครับ คุณแม็กเขาจะใช้เป็นจอ Acer ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการทำงานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมที่ไม่ต้องใช้สเปคสูงๆมากก็ได้นะ ส่วนจอรองนะครับจะเป็นจอ Dell ยี่สิบสี่ นิ้ว หกสิบ เฮิรตซ์ที่ถูกจัดวางในแนวตั้ง เหมาะสำหรับดูพวกโซเชียลมีเดียหรือว่าอ่านแชท Discord ต่างๆนะครับ ที่เป็นแนวตั้งได้อย่างสะดวกสบายนะ แล้วก็หัวใจหลักของโต๊ะนี้เลยนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ที่คุณแม็กเลือกใช้เป็นแล็ปท็อปของ ASUS Summit อี สิบสาม Flip Evo นะ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์การใช้งานการทำงานในฐานะช่างภาพได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ ก็มีความพิเศษไม่แพ้กันนะครับ ตัวเมาส์นะครับจะเป็นตัว เอ ที เค แซด หนึ่ง Ultra นะครับ สีขาวดูเข้ากับโทนของโต๊ะได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นของ Akko สามศูนย์หกหนึ่ง เอส นะครับ เป็นคีย์บอร์ดตัวเล็กกระทัดรัดทำให้พื้นที่บนโต๊ะเนี่ยดูมีพื้นที่มากขึ้นเลยนะ ในส่วนของเสียงนะครับ คุณแม็กเลือกใช้เป็นไมโครโฟนของ Fifine เค หกแปดแปด ที่ช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงได้อย่างคมชัดนะครับสำหรับการทำงานหรือว่าพูดคุยได้อย่างเป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีตัว Sound Card เอฟ วัน ที่ช่วยปรับแต่งเสียงให้ดีขึ้นไปอีกขั้น หูฟังนะครับ คุณแม็กเขาจะใช้เป็นตัว SteelSeries Arctis เจ็ด ซึ่งตัวนี้เป็นตัว wireless ผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน ผมชื่นชอบนะ มันใส่แล้วสบายหูดี มันไม่หนีบอะเออไม่ไม่รู้จะบอกยังไงแต่มันใช้แล้วมันมันใช้ดีอ่ะเออ <laughs> นะครับ แล้วก็กล้องเว็บแคมนะครับจะเป็นของ Logitech เก้าสองศูนย์ นะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมให้กับการทำงานแล้วก็การสื่อสารครบครัน ส่วนไฟติดหน้าจอนะครับเป็นของอันนี้ไม่แน่ใจว่าว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้กับให้การทำงานเนี่ยในที่มืดสบายตาขึ้นนะ และไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของโต๊ะนี้ที่มีดูแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ก็คือแผ่น pegboard Squaddit จากอีเกียนะครับมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบหกคูณห้าสิบหก เซนติเมตรนะครับที่ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็มีประโยชน์มากๆ ซึ่งตัวของแผ่น pegboard นะครับจะไม่ได้ติดอยู่บนผนังเนาะก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวเสริมของแผ่น pegboard นี่แหละ แล้วก็หนีบเข้ากับที่โต๊ะเอาสำหรับคนที่ไม่อยากเจาะผนังก็สามารถติดเข้ากับโต๊ะได้เนาะ ซึ่งตัว pegboard เนี่ยนะครับก็จะมีประโยชน์ในการใช้งานต่างๆเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นการแขวนหูฟังเอาไว้นะครับวางจอย Xbox หรือว่าเก็บสายต่างๆนะครับแล้วก็ของตกแต่งโมเดลต่างๆ อย่างของน่ารักน่ารักนะครับน่าสะสมก็จะช่วยเพิ่มความสนุกแล้วก็ความเป็นตัวตนของผู้จัดได้อย่างดีนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากในการจัดเลยนะครับก็คือสายไฟนะครับคุณแม็กเขาจะใช้เป็นตะแกรงเก็บสายไฟแล้วก็ คลิปหนีบสายที่ติดไว้กับใต้โต๊ะเนาะทำให้สายต่างๆเนี่ยดูเป็นระเบียบแล้วก็ไม่รกรุงรัง ซึ่งนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะช่วยให้โต๊ะดูสะอาดแล้วก็ดูโล่ง อันนี้เป็นประโยชน์มากครับน่านำไปจัดใช้ต่อนะ โดยรวมนะครับโต๊ะของคุณแม็กเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดโต๊ะคอมนะครับในการใช้พื้นที่ที่จำกัดเนาะก็อย่างที่เห็นว่าเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ในการจัดมากนะครับทั้งยังสะท้อนถึงความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็งานอดิเรกของตัวเองได้อย่างลงตัวสุดๆเลย ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม็กด้วยนะครับที่ให้ใช้รูปขอบคุณครับ และท่านสุดท้ายนะครับมาจากคุณเฟียสไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านอย่างนี้หรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับคุณเฟียสนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับใช้มุมนี้เป็นหลักก็คือการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ยังเป็นมุมที่ใช้สร้างคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับซึ่งสามารถไปติดตามกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างผมจะแปะไว้ให้นะครับงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าโต๊ะของคุณเฟียสเนี่ยทั้งเท่ทั้งดูดีขนาดเนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของโต๊ะนี้เลยนะครับก็คือโทนแสงโทนของโต๊ะสีขาวดำนะครับที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการจัดที่เป็นโทนสีหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขาวดำหรือว่าแดงดำนะครับก็ซึ่งเป็นคนที่ชอบจัดปรับเปลี่ยนแล้วก็มุมต่างๆให้มันดูดีมากขึ้นนะการจัดวางอุปกรณ์แล้วก็แสงสีนะครับมันทำให้โต๊ะดูมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็น่านำมาใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวโต๊ะนะครับจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบคูณเจ็ดสิบเซนติเมตรจากร้านสลาเกาสลาเกาสลาเกาเดี๋ยวผมจะพยายามหาร้านนะครับถ้าหาไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะ ซึ่งก็จะให้พื้นที่ที่ดูกว้างขวางสามารถวางอุปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็ดูไม่อึดอัดด้วยนะครับ จุดที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นชั้นวางจอสีดำที่ช่วยจัดระเบียบที่ใต้จอนะครับได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการวางลำโพงแล้วก็กล่องไฟแสดงยอดผู้ติดตามจาก TikTok นะครับก็เข้ากันได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับการเลือกใช้ไฟไฟส่องหน้าจอนะครับของ Silicon Ultra Wide แอล อี ดี Deck นะครับที่ติดจออยู่นะก็เป็นไอเดียที่ช่วยให้การมองเนี่ยสบายตามากขึ้นนะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ pegboard นะครับที่ช่วยจัดระเบียบอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างเป็นระเบียบสุดๆเลย มาดูที่หัวใจหลักของโต๊ะ gaming เซตนี้กันนะครับให้เป็นจอหลักนะครับจอหลักจะเป็นจอของ ASUS อาร์ โอ จี Strix เอ็กซ์ จี สองเจ็ด เอ ซี เอส นะครับเป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ไอ พี เอส สอง เค หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ เป็นจอที่ตอบโจทย์การเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับให้ภาพที่คมชัดแล้วก็ลื่นไหลเป็นอย่างมาก ในส่วนของเมาส์นะครับเมาส์จะใช้เป็นตัวของ Darmoshark เอ็ม สอง ที่มีดีไซน์ล้ำสมัยแล้วก็น้ำหนักเบา ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นตัว คิว เค แปดศูนย์ เอ็ม เค สอง นะครับที่สามารถปรับแต่งเองได้ตามความชอบเลยซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจแล้วก็ความลึกในรายละเอียดของการเป็นเกมเมอร์อย่างแท้จริงแผ่นรองเมาส์นะครับของคุณเฟียสก็จะใช้เป็นแผ่นรองเมาส์ที่สั่งทำมาเป็นลวดลายของช่องของคุณเฟียสเองนะครับซึ่งก็ดูเข้ากันกับธีมของสีของโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับสเปคคอมคร่าวๆนะครับก็จะเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบสี่ นะเมนบอร์ดก็ เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับแล้วก็ตัวแรมก็ สามสิบสอง จิก Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวเคสจะเป็น Thermaltake The Tower สามร้อย นะสเปคขนาดนี้บอกได้เลยว่าเล่นเกมได้ลื่นไหลทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับก็จะมีลำโพง Edifier เอ็ม สาม ที่ให้เสียงกระหึ่ม นอกจากอุปกรณ์หลักแล้วนะครับ โต๊ะนี้ยังมีการตกแต่งที่น่าสนใจนะครับ ทั้งโมเดล จอย โคมไฟ กรอบรูป แล้วก็ต้นไม้ปลอม ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ช่วยสร้างบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบให้กับโต๊ะได้เป็นอย่างดี โดยรวมแล้วนะครับ โต๊ะของคุณเฟียสต้าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการจัดโต๊ะคอมสไตล์ gaming แบบครบครันเลยนะ ทั้งในด้านประสิทธิภาพการใช้งานแล้วก็ความสวยงาม การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจัดออกมาเป็นระเบียบมากๆ ทำให้โต๊ะเนี่ยดูดีแล้วก็ตอบโจทย์การเป็นนักสร้างคอนเทนต์ได้อย่างลงตัวนะครับ การตกแต่งต่างๆก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปในมุมมองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ดูแบบสว่างสดใสหรือว่าสาย dark แนว gaming แบบจ๋าๆนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ให้เข้ากับบรรยากาศของโต๊ะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าการตกแต่งใหม่ในช่วงเวลานั้นๆเนาะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ มันดูเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวมากๆเลยนะครับ ในการปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าชอบการตกแต่งของคุณคุณเฟียสนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามคุณเฟียสได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า TikTok YouTube Facebook นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณเฟียสด้วยนะครับ ที่ให้ใช้รูปขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโต๊ะคอมทั้งสามที่เรานำมาชมกันวันนี้นะ แต่ละโต๊ะเนี่ยบอกได้เลยว่ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือการจัดโต๊ะให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วก็ความสุขของตัวเองนั่นเองนะครับ สำหรับโต๊ะคอมของพี่ม่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการจัดเนี่ยที่เต็มไปด้วยความตั้งใจแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพสูงนะ สำหรับโต๊ะของคุณแม็กซ์นะครับ เราก็จะได้เห็นความเรียบง่ายที่เน้นความสะอาดสบายตาแล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะและท่านสุดท้ายนะครับสำหรับโต๊ะของคุณเฟียสนะ เราก็จะได้เห็นโต๊ะ gaming ที่สวยงามจัดเต็มแล้วก็ดูทรงพลังมากๆนะ สำหรับใครที่มีผลงานที่อยากจะนำเสนอหรือว่าจะ แบ่งไอเดียต่างๆให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สามารถส่งมาให้ผมได้ที่แฟนเพจผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของโต๊ะทั้งสามโต๊ะมากๆเลยนะครับ ที่ให้เราได้มีโอกาสได้ชมมุมส่วนตัวที่น่าประทับใจแบบนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าชอบโต๊ะของใครมากที่สุด แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอให้ทุกวันเป็นวันที่โคตรดี ไปก่อนละ เจอกัน